ช่อง Kendo Kidza อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ครับตอนนี้อยู่ช่อง Kendo Kidza อยากหาเรื่องนำซ่าก็มาช่อง Kendo Kidza มา ทำคุมอง อี พี สาม คราวที่แล้วเป็นชุดที่เจ็ดสิบเอ็ดแต่คราวนี้เป็นชุดที่เจ็ดสิบห้า ถามว่าทำไมมันไม่ชุดที่เจ็ดสิบสองดูครับพอข้างหลังเป็นอย่างนี้นะเนี่ยอันนี้เป็นอย่างนี้มา ต่อไปแล้วก็จะเขียนชื่อเคนโด หกห้า เวลาครับเวลาตอนนี้ก็คือหนึ่งทุ่มห้าสิบสี่นาที อันนี้นะครับ ก็จะ เหมือนเดิมเลยครับ ลบสามตัวก็ต้องเป็นเลขคี่คำตอบก็ต้องเป็นติดลบครับ ลบห้าส่วนหกอันนี้เราก็เอามาลอกทั้งหมดเลยฮะ ตัดทอนครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้า หกหนึ่งหกหกสามสิบแปด ห้าตัดทอนกับห้าก็เป็นห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้า เท่ากับลบสาม แล้วหนึ่ง ลืมใส่เครื่องหมายติดลบ อืม ลบสามส่วนสิบสองแล้วก็ต้องตัดทอนอีกครับลบหนึ่งส่วนสี่อันนี้ใช้สามตัดนะสามหนึ่งสามสามสี่สิบสองมา ต่อไปแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเลยครับหนึ่งหน้าเนี่ยอันนี้ถ้ามันหาเราต้องกลับใส่เป็นส่วนอะไรเหมือนที่เราบอกในคลิปที่แล้วเลยนะ นะก็เป็นประมาณนี้นะ บายเฟล ต่อไปแล้วนะครับนี่อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะมา อันนี้เป็นการยกกำลัง ยกกำลังนะครับ อ่ะ นะในตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับ ต่อไป อันนี้ ลบสามยกกำลังสอง คูณลบสองยกกำลังสาม อันนี้เป็นลบใช่ไหมครับ อ่า วิธีดูว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่แล้วต้องเอาสองมาบวกกับสามเป็นห้าก็ต้องติดลบครับ อ่าในนี้ที่คูณนะต่อไปยกกำลังสองก็ต้องเอาสามมาคูณกันสองครั้งสามสามเก้าครับ ต่อไปเอาสองมายกกำลังสามสองมาคูณกันสามครั้ง แปดครับเท่ากับลบ ลบเจ็ดสิบสอง ต่อไปอันนี้เป็นหารนะครับ อันนี้ ก็อันนี้ไม่มีเครื่องหมายลบนะแล้วตัดออกไปก็เป็น ลบ อ่าต่อไป ก็สองยกสามก็เป็นแปด หาร เก้าเท่ากับ ลบแปดส่วนเก้า ทำอย่างนี้ไปเลยครับ นะ อันนี้แผ่นสุดท้ายนะครับ มา อันนี้ ก็ต้องทำอย่างนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องมาตัดทอนอย่างนี้มา อันนี้ อันนี้ก็เป็นติดลบเหมือนเดิมสองยกกำลังสามแล้วก็ต้องสองคูณกันสามตัว แล้วก็มาอย่างนี้คูณอีกแล้วก็ สองยกกำลังห้าก็ต้องสองคูณกันห้าตัวสองสองคูณสองคูณ สอง โอเคครบแล้ว ต่อไปก็ขีดอย่างนี้แล้วก็เลขหนึ่งตามด้วยเลขหนึ่งโอเคแล้วก็ตัดทอนครับสองหนึ่งสองสองสองหนึ่ง โอเคอันนี้โดนตัดทอนไปหมดแล้วนะ เท่ากับลบ หนึ่งส่วนอันนี้มีสองเหลืออยู่สองตัวก็ต้องเป็นสี่ โอเค แต่ถ้าเป็นหน้าสุดท้ายมันก็จะเป็นเศษส่วนนะถ้าเป็นหน้าสุดท้ายก็จะเป็น เศษส่วน อืมงั้นจบแค่นี้เลยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกด กระดิ่ง บ๊ายบาย